รู้หรือไม่ว่าในตำนานกรีกมีเทพองค์หนึ่งที่ไม่ประทับอยู่บนโอลิมปัส แต่เลือกใช้ชีวิตในป่ากับเสียงนกร้องและฝูงแพะ เขาคือแพน เทพแห่งธรรมชาติและดนตรีแห่งป่า แพนเป็นบุตรของเทพเฮอร์มีส เขามีร่างครึ่งบนเป็นมนุษย์ ครึ่งล่างเป็นแพะ พร้อมเขาโค้งบนศีรษะ เขาคือผู้คุ้มครองภูเขา ป่าไม้ และฝูงสัตว์ป่า โดยเฉพาะฝูงแพะและแกะที่เขารัก แพนเป็นนักดนตรีผู้ยิ่งใหญ่ เขาสร้างขลุ่ยแพนจากก้านอ้อ เพื่อระลึกถึงนางไม้ไซริงซ์ที่เขาหลงรัก แต่ต้องแปรเปลี่ยนเป็นต้นอ้อหนีจากเขา เสียงขลุ่ยนั้นจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความเหงาในธรรมชาติ แม้แพนจะไม่ใช่เทพใหญ่ แต่ชาวกรีกเคารพเขาในฐานะผู้เชื่อมโยงมนุษย์กับธรรมชาติ บางตำนานเล่าว่า เสียงของแพนยังสามารถทำให้ศัตรูหวาดกลัวจนหนีไปเอง จึงเกิดคำว่าแพนิคที่มาจากชื่อของเขา แล้วคุณ